น่ะมึงใช้ลิฟต์ไม่ได้
ลิฟต์ไม่ติดเฮ้ยมาอย่างไรนี่
กูไม่เคยเห็นใครมาเอารถไป
เอากูตก เฮ้ย กูจะขึ้นโคมไฟ
กูไม่เคยรู้นะแล้วตอนแรกกูรู้มา
โอ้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  โอ้โอ้โอ้อลังอลัง
ขอไปที่เราแถวบ้าน หน้าต่างเปิดดูว่ามีตัวออกไปได้ยังออกไป
โอเค ออกจากลิฟต์ เตอร์ must taking must have taking her
Let's go to the end creepy always
the end of creepy hallway กูก็ไปแล้วเนี่ย
ไหนวะ
เอ้ย
แล้วแม่งมืดด้วย
เอ้ยพ่นน้ำ
ไม่มีอะไรคิด
พ่นน้ำหรือแก๊สรั่วอ๋อ
อะไรอะไร
เออ
อ๋อ
อ่าฮะ
ถ้าชีวิตจริงตกลงมาพอดีไม่ตายก็ พิการ
I am เข้ามาในเหมือง
ไม่ครับ
Minecraft
อันนี้ไม่ชอบ
ไม่ไม่ชอบ Abandon ไม่ชอบ แล้วกูตกมา จากไหนวะ
We need to get out of here เดี๋ยวเฮ้ย
ฮะ
เอ้าเฮ้ยอยู่เพื่อนแม่งก็หายไปเลยโอ้เจ้าโอ้โอ้โอ้
อ่ะ อ๋อ
อย่าบอกนะว่าที่เราเล่นมันนั่นคือผีตลอดเลยอ่ะ
อ๋อเพื่อนหาย อ่ะเฉย
โอ้ pickaxe โอ้อี pickaxe ดู
เฮ้ย pickaxe เหรอไปขุดเพชรกันไหม <laughs> น่าจะเก็บ pickaxe ได้นะเออ เนี่ยกูว่าน่าจะเอา pickaxe มาตีแค่นี้แหละ
อ่ะคือว่าผมกับอีแล้วเล่นไปประมาณถึงไอ้ตรงอะไรวะไอ้ตรงก่อนนั่นแหละแล้วแม่งก็ตายห่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราจะไม่ spawn เราจะไม่ spoil เอ้ย
คือก็ก่อนหน้านี้เราตายไงเราเพิ่ง
เอ้ยโอ้ เฮ้ย
ตอนนี้กูไม่รู้เราเล่นยังไงต่อเพราะเราเคยมาตรงนี้
เอ้ยโปเกต โยกเยกเอ้ยวะ
ครับ โยเย่เอ้ย
โยกเยกเอ้ยโอ้โห
ไม่ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะให้เราไปเอาอะไรสักอย่างมา
ไม่กูไม่เอา pickaxe หรอกกูจะเอาอันนี้
นะ
กูจะใช้อันนี้
พอผมเมื่อกี้มึงก็ร้องเพลงไปก็รู้
ช่างมัน
พอเอาพี่แอปปุ๊บแม่ง
กูเอา pickaxe ก็ได้เฮีย
ไอบอลหาย
It's a pickaxe
คลิกรัวๆ
ไม่เงี้ยโอ้ไม้หล่นใส่
ยิงไม่ลาช็อต
ฮ่าฮ่าฮ่ากูละช็อต easy
ไม้ขาด
ไม้ขาด <laughs> ไม้ขาด
เฮ้ย กูต้องไปก่อนด้วยอีก
ไม่กูจะต้องไปก่อนเลย Let's go
เร็วๆเข้าไปกัน
ไปกันกูจะต้องไปก่อนมึงเว้ยชุบ <laughs> กูไปก่อนเว้ย
เฮ้ยอะไรนี่ฟิวชั่น
เฮ้ย easy
เฮ้ยทำไมมันไวกว่ากูเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเร็วกว่าวะ
อ่าฮะ ก็กูเร็วกว่าไง
นี่กูไม่เจ็ด
กูเก่ง
กูด่ากูนะทำไม กัน ทำไมมึง
เออ
เร็ว
easy
แย่
เฮ้ยโปเกตกดกระโดดอีก
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
no อ่า รถไฟฟิสิกส์
ไปต่ออ่ะ
ทางนี้ไงคือ
ว่าแบบนี้ไม่ต้องมีปากกลัวแน่ๆเลยว่าแบบ
<laughs> กูเห็นข้างหน้าอะไร มึงไม่ต้องพูดแล้วกูเห็นข้างหน้าอะไร คือมึงจะมีปลากลัวมึงจะมีกระโดดอะไรก็ช่างนะเว้ยคือกูขอแค่อย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะ
เออ คืออะไรวะ
มึงอย่ามีเขาวงกตเว้ย
เขากดก็ได้นะแต่แบบขอสั้นๆพอ
ไม่ ไม่ไม่ได้สำหรับกูเว้ย
ยาวอ่ะ แล้วก็อย่างนึงที่แบบไม่ควรมีอย่างยิ่งก็คือเคยเห็นไปแบบ
ไอ
obby ส่วนใหญ่ที่แบบมันจะมีสามทางแยกอ่ะมันจะมีหนึ่งทางที่ไปได้หรือสองทางตกอ่ะนั่นแหละนรกเลยเว้ย
เออ ไอ map ไอเขาวงกตสั้นๆเออยังโอเคเว้ยแต่ถ้ายาวๆเนี่ยกูไม่ไหวจริงๆเว้ย
เออ
โอ้โหโปเกตโปเกต โปเกต
อะไร
กูอัดมา25 นาทีเลย
กูก็เหมือนกัน
อู้หูย
กูจะไม่ตัดต่อด้วย
ไม่
โอ้ไม่
กูว่าไม่ไหวว่ะ
หินกำลังตก
กูน่าจะแค่ใส่
เออเหมือนที่
ประมาณว่า แค่กูใส่แค่intro template แค่นั้นแหละ
โอ้ โอ้
ไปเลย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 พี่น้อง
มาไปก่อนนะครับโค้ชว่ากูตายแน่นอน
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมึงอย่าแช่งตัวเองดิวะงี่เง่าน่ะ
กระโดดไปแบบ non stop
ชึบ
เออ
ฮึบ ฮ่าฮ่า ไป กูเสียวกูเสียวอะไรกูเสียวที่
แล้วตรงนี้ง่าย เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตด้วยมันมีลาวาท่วมขึ้นมาด้วยเหรอวะเพิ่งสังเกต
ว่า อ่ะ อ้าวมึงแม่งตาหมาจริงๆมึงไม่เห็นเหรอวะ
ไม่เห็นเว้ย
โง่
อ๋อหินมันตกลงไปไม่ทำให้ลาวา
เอ้ยอย่าไปยืนตรงนั้นหินจะลงมาปิดไอ้โปเกตอย่าไปยืนตรงนั้นเอามาเอามา
รู้ได้ไงวะ
อ่ะมึงไม่หัดมองหลังมั่งเลยเนี่ยมึงเห็นไหม
อ่ะเดามั่ว อ๋อยิงแม่งเดามั่ว
อ่ะ
เฉย
เอาเชี่ยนี่แม่ง มึงแม่งด่ากูเดามั่วเด้อ มั่วโด
ก็กูไม่รู้
โอเคเราเดินไปกันเลยดีกว่า อ่ะ ตีตีหมา ตีตี มึงจะเอาไงมึงจะเอาไง
ทำร้ายสัตว์ป่าเหรอฮะเดี๋ยวพีต้าก็ด่าเลยเดี๋ยวองค์กรรักสัตว์พีต้าเลยว่าแจ้งเลย
มึงจะเอาไง
พีต้าวะคนไม่ควรฆ่าหมาโดยที่เล่นเกมก็โคตรปัญญาอ่อนเลย
ผิดกฎหมาย
นะใช่ป่ะ เออคุณฆ่าสัตว์ในเกมไม่ได้ผิดกฎหมาย นะอ๋ออันนี้กูผู้ประชดนะ
กด YouTube กด YouTube โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝนกดฝนกด
อ่ะ
วิ่ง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 
วิ่งไปหลบใต้ต้นไม้
โกน แล้วกูไม่มีอะไรกินนะ
หลบใต้ต้นไม้ได้ป่าวะ
ไม่ใช่ใต้ต้นไม้ดูเต็นท์มึงเห็นเต็นท์ไหมน่ะ
อืมไม่ได้เฮ้ย
เต็นท์ตูตูเลยมึงเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยมีขวานเลยเอาเอ็นกา
เฮ้ยเก็บ ใครยังชั่ว
เหรียญ
เฮ้ยมี beans
ก็มี
ยี่
เฮ้ยเก็บแบบฟิสิกส์
<laughs> เก็บแบบฟิสิกส์
เก็บแบบฟิสิกส์
healthy bean แต่กูไม่กล้ากินว่ะกลัวมันเป็นพิษว่ะ
แต่เป็นหมายังกินได้เลย
ไม่เป็นเหรอมึ
แต่แม่งลดไปเยอะอยู่
งเคยกินแล้วเหรอ
กินแล้วเมื่อกี้กูกินจนหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ เฉย โอเคกิน กรับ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  อร่อย
อร่อย
ราโอย
คิดว่าฝนคงไม่หยุด แน่ๆคงไม่หยุดง่ายแน่ๆ
ตีหมา
อ๋อต้องรอยาว
ตีตีตี
แมป
ตี
แบบมันยาวมากอะโอ้โหจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออ28 นาทีเลย ดีแคน เค easy
ในที่สุดฝนก็ตก ไอ้ฝนก็หยุดตกฝนก็ตกน้ำ
ฝนก็ตกว่ะ
ตรงนั้นคือแบบนี้ความจริงเยอะมากเลยแบบ คนอะไรมากางเต็นท์แล้วลืมเอาเต็นท์กลับวะ
เออก็จริงนะก็จริงนะมึงกางเต็นท์แต่มึงไม่เอาเต็นท์กลับ
หรือว่ามันกางเต็นท์อยู่กำลังจะกลับ หรือว่ามันกางเต็นท์อยู่กำลังจะออกไปตัดไม้แล้วมันก็โดนปีศาจฆ่าตายอาจจะเป็นไปได้
โอ้ย เมื่อยละ เมื่อยว่ะกูหยุดกูปิดคลิปแม่งเลย
น่าใจเลย เนื้อเรื่องแม่งไม่สนใจแล้วสนใจที่อยากให้จบ
เฮ้ยเหี้ยนี่เฮ้บางฉากเฉย เอาบางฉากเฉยโอ้โอ้โอ้อะไรวะอะไรวะ นี่ใส่เสีย
เมื่อเรื่องแก้ว กว่าไม่ตัดไม้มันเตรียมไม้
damage แรงขึ้น
อากูตัดมึงเก็บเอาแบบ
ได้ อ่ะ this is a deal อ่ะตัดซะกูเก็บ เร็วขึ้นเยอะ
โอ้ระวังกับดักด้วยเลย
กูอยากเห็นหมาโดนกับดักหมีตายว่ะ
อาจจะไม่ตายก็ได้นะจะเหมือนในแมปแคมปิ้งแบบโดนก็เจ็บ
เก็บเอากูเก็บ2อันไม่ได้โอ้เลยวะ ใช้ไม่ได้เลย ชึบ ฮึบนะ easy ตัดเสร็จยัง ชึบ
ไม่มาสติลไม้ไม่เฉย
ตัดอีก2ต้น กูตัดเองก็ได้ ทำไมใกล้ๆเอาพอดีเร็ว
เอาล่ะดีมากทุกคน
เอาล่ะ easy ทุกคน กูจะไม่นั่งแคมป์ไฟกูจะนอนแล้วเฮีย
แคมไฟ โอ้ยโย ยืมมนไฟแล้ว
<laughs> หมาโดนไฟไหม้ <laughs> เอ้ยพวกเกมจะโดนฟ้าผ่าเอานะเว้ย
ใช่เออใช่เหรอแคมไฟ
เออ ก็ครั้งที่แล้วที่เราตายมันก็โดนฟ้าผ่า แล้วก็พาตุ้มนั่น อุ้ย นี่ขนาดกูอยู่ในเต็นท์นะ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเจ็บจังวะ
ก็ใช่ไง
ข้าเป็นเดียว
โอ้โหล่อแร่เลยหมากู เอ้ย
ไอ้เหี้ยฝนตก
มีเหรียญให้เต็นมีเหรียญให้เก็บว่ะ อุ้ย เสียงอะไรวะ
ว่าจะต้องทำ part 2แล้วนะ แบบมันยากเกิน
<laughs> ไม่ไหว
ว่าต่อไปต้องแบบว่ามึงอย่าเข้าไปนั่งเลยออกไปข้างนอกดีกว่า อย่าเข้าไปในเต็นท์เลยไม่ใกล้เกินไป
<laughs>
เราคงต้องนอนที่นี่แล้วก็ อยู่ที่นี่
ถือขวานรออะไร กูตัดโปเกต กูตัดพิกกี้
ราตรีสวัสดิ์
ทาตีสวัสดิ์
เยี่ยมนะชื่อพ่อกู
เฮ้ยเหี้ยมึงจะไปพูดทำไมล่ะซัด31 นาทีแล้ว
ว่าออกว่า
เฮ้ย
พี่ทำเสียงคุณ
Uh-oh. Uh-oh. This is a หมา
เฮ้ย
Uh-oh.
มัน
I hear a wolf. Uh-oh. ทำยังไง
ไอ้เหี้ยวู ไอ้เหี้ยวู
We can let it eat up. Eat up.
แต่จะไม่ไหวเราเนี่ย
Let โอ้โห Let attack แล้วดูเลื่อนมึงอยู่ในเต็นท์ไปเฮีย
แทงไปอีก เป็นตัวแทงเดี๋ยวกู damage
มาเด้มาเด้เฮ้นี่ไงฮึ
มึงอยากให้มันกูดิโอ้ยเหี้ยกูตายนอน
จุก จุกนี่ไงฮึ มาดิมาดิ
แค่สี่กูได้แล้วป่ะ ถ้ากู
เออ อุ้ยกูจะตายเฮียกูเจ็บ
มึงดูเรื่องเลยมึงแค่สี่เนี่ยโอ้โดนอีกทีกูน่าจะตาย
เข้าเต็นท์มาเข้าเต็นท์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 
มีช็อปอะไรเปล่าวะ
โอ้โหยากจริงๆเลย
มึงไม่คิด50 Robux บ้าไปแล้ว
โอ้โห
เงินกูไม่พอแล้วนะ
โอ้ต้องใช้ Robux ซื้อขอบคุณ
ออกไม่โอ้ โอ้ไม่มีอะไรดีๆเลยอ่ะ
เอา
เบรกคิดไม่ต้องแพงเกิน
แล้วกูจะเอายังไงอ่ะ
เมดคิดไม่แพงเกิน Robux กูไม่พอ
โอ้กูว่าอีกไกลอ่ะกูว่า
เงินนี่มันทำไม่ได้
โอเคมา
ไอ้ช็อป
โปเกตมา อย่าไปเหยียบก่อน <laughs> กูเสี่ยวมึงตายจริงๆแล้วกูก็ต้องไปอัดคนเดียวเนี่ยเฮีย เอ้ยกูสามารถตัดไม้ได้ป่าวะ เอ้ยได้วะ
เอาไว้เป็นคนละท่อนแล้วยิง
ซนซนซน
เอาแล้วแม่งมีลูกศรให้มันกลับไปใส่ด้วยนะเว้ยแต่ไม่รู้แม่งใส่หรอก
ซน ซนชิบหาย ตัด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 แม่ง
ไม่ลองกลับไปใส่ก่อน
ไปไปไป แล้วมีลูกศร ทิ้ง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 
เก็บเก็บเก็บ
ทิ้งทิ้งทิ้งเอา ทิ้ง กด backspace เพื่อทิ้ง แล้วไงต่อ ทางนั้นเหรอ ทางไหนโอ้โห
ก็ลูกศรนะให้ใช้ไม้แล้วก็จะ
โอ้โหโปเกตกูไม่กล้าไปทางนี้เลย
ทิ้ง
<laughs> ไม่ไหวว่ะ
เพราะว่าวะมันก็ไปได้นะเว้ย
อ้าว อ้าวทางนี้มาไม่ได้เหรอ โอ้โห
อะไรอ่ะ ทำไมมันคุ้นจังวะ
We can cross กูว่าตายแน่ๆกูว่า
กูว่ามันไปทางซ้ายแล้วก็ เราต้องไปทางขวาแล้วก็ซ้าย ค่อยๆไปเพราะว่าถ้าเกิดเลยลงไปช่องนี้แม่งตกแน่นอน
ช่องไหน
แล้วตัวเราก็เล็กๆด้วย
โอ้โห Don't be scared this will lead โอ้โหกูกลัว Should we cross the bridge? No no
เฮ้ยถ้าเกิดไม่ข้ามกูว่า เฮ้ยถ้าเกิดไม่ข้ามกูว่าเจอบอสแน่นอนดูฝั่งข้ามดิมันไม่มีเลยนะเว้ยไม่
กดเย็ดเอา เอา ชิบหายแล้ว
มี ต้องดูทางนี้อ่ะมันป่ามันทึบๆยังไงไม่รู้ว่ากลัวเลย
<laughs> ไม่กู ฮะ
เนี่ยแล้วไม่มีถ้ำอยู่ด้วยไม่เอา
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโปเกตเห็นไหมกูเลือกถูกเราไม่ข้ามเว้ย หรือเปล่าวะกูไม่ได้อ่าน
ทำไมอ่ะเจอเพื่อนเหรอ
นี่ไง behind the cave เว้ยเห็นไหมกูถูก
เจอเพื่อนเหรอ ไม่อะไรที่เป็นเชฟนี่ไม่อันตรายหมดเลยเว้ยไม่ใครแบบเรื่องหรอ
ไม่กลั ว bridge กูว่าสะพานอันตรายกว่าเว้ยเอาจริง กูดูรอบ แป๊บ
Are you sure about that?
I sure about that fuck you ก่อนที่จะไปกูตัดไม้ <laughs> ตัดไม้ตัดไม้อ้าวเหี้ยเก็บไม้มาทำไมเนี่ย เย่
เย่ กู boss fight แน่ๆเลยเว้ยเชื่อ
ไม่บอสกลัวไม่บอสแน่เว้ย
เฮ้ยแต่ทางที่ไปมันแบบล่มมากเลย
อ้าว อ้าว โอเคโอเคกูถอนคำพูดเลย
part สอง part สอง
part สอง เฮ้ยโอ้เฮ้ยดาบ <laughs> boss fight ไอ้โปเกตดาบ boss fight แน่ๆ boss fight
ที่นี่มันน่ากลัว Hang on เออขอเป็น
Hang on
boss fight แบบแอมเพย์ภาค3ได้ไหมที่แบบไปภาค4อะที่แบบมันจะมีจังหวะที่แบบบอสมันตีเรามาแล้วพอบอสมันเหนื่อยแล้วค่อยไปตีมันนะแต่บอสมันวิ่งมาไล่ไปไม่เอานะเว้ย
นี่อะไร เฮ้ยเฮ้ยมีคริสตัลว่ะเฮ้ยเก็บคริสตัลได้คืออะไรวะอะไรคือคริสตัลวะ
ฮะเก็บได้
คืออะไรวะ
ฮะ
กินเหรอ
ว่ามันต้องไปปาหัวบอสแน่ๆเลย
ปาหัวบอส
เฮ้ยกินได้เนี่ย
เฮ้ย เลื่อนรถ
เรื่องรถบ้าเรื่องรถบ้าครับ
อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เออมันเพิ่มมาทีสองอ่ะแต่ไม่มีเลยอ่ะมันต้องกดคลิก
เฮ้ย เฮ้ยเพิ่มเลือดเหรอ เฮ้ยกินนี่ครับรออะไร
เพิ่มเลือด
กินกินกูกิน
กินได้สามครั้ง
โอ้โห
ไม่ขอละ
กูกินแบบกูกินกูกิน
เฮ้ยมีคิดเต้าอีก ของกู
กินกินกินกูกินกูกินรีบเก็บกินเลย กูไปฝั่งนู้นมีคิตตันอีกหนึ่งอันกูกินกินแม่ง
แม่งแล้วแม่งกินอะไรนะแม่งกินได้แบบกินรวมๆไม่ได้เว้ยมันต้องแบบ
เออมัน delay อ่ะ เก็บกิน
ไอแฮปเฮ้ยอย่าลืมดูบอสอย่าลืมดูบอสด้วยนะเว้ย
เออดูอยู่ดูอยู่
ว่ามันทำอะไรเราเราจะได้แบบหลบ ทัน
looking for อือฮึ ไอ้เหี้ย
มึงโชคดีมากที่มาที่เอ้ยยิงกระโดดเข้าไปตรงลาวาดิ
ก็เหี้ยอะไรสัส เฮ้ยเฮ้ยคิตตันเกิดใหม่เรื่อยๆว่ะคิดว่าไงวะ
ดี
ดีไงโอ้โอ้โอ้ no no part two ไง เฮ้หรือเปล่าวะเอ้ยมันเกิดใหม่เรื่อยๆเปล่าวะ
เฮ้ยอย่าลืมดูบอสด้วยว่ามันทำอะไรบ้างกูขอให้เป็นบอสแบบไอพีภาคสี่ได้ป่ะ
<laughs>
ที่แบบมันจะแบบมีจังหวะบอกว่ามันจะตีเราตอนไหนแล้วพอมันเหนื่อยแล้วค่อยตีมันประมาณนั้น
ก็หวังว่าให้จะเป็นงั้นนะเอ้ยไม่เกิดเหรอเอาคิตตันไม่เกิดใหม่แต่กูอยากเอ้ยนี่อะไรนี่
อ๋อตอนแรกเลยที่มันมาซ่อมไฟอ่ะ
รู้แต่กูไม่ได้อ่าน ตูม อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่ boss fight เหรอ
อ่ะ <laughs>
อะไร
นี่อะไรนี่ อ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ เอาแล้วเฮ้ยแบดอิน
เอาแล้ว เอา bad ending เออ
หรือเปล่าวะหรือว่าจะมีถ้าเกิดเราปราบบอสได้เราก็จะนี่หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เออว่ะ
นั่นไงแล้ว เฮ้ยคิดเต้าเกิดอีกเปล่าวะ
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด not เกิด You made the world
นอสปอน
Monterey ไม่เกิด
นอสปอน
โอ้เออแต่เอาจริงๆนะคิดตันบ้านไหนเขากินได้กันวะกูถามจริงเหอะ
ไม่เกิดแค่ เออว่ะ
The only way can do so defeat เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปเกตเล่นอะไร
เฮ้ยเกี่ยว ไม่สังเกตมองแต่มองไอ้
เฮียนี่ Do you dare to challenge me มึงกล้าดียังไงที่จะท้าทายกู เย่ แน่นอนโอ้โห40 นาทีจีนะกูแยกเป็น2 part แล้วเอาจริง Let's see if you can handle my mission โอ้โหกูแยก
แยกสองฟางเนี่ย
part ละ20 นาทีแล้วเอาจริง
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยตายง่าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวอ้ายโจมตีเองเว้ย โอ้ยแล้วมันตามหลังกูตลอดเจ็บนี่แน่สวย
ไม่ เชฟ ไม่ลูกน้องของฉัน แปลว่าอะไรวะ They are useless
มันใช้ไม่ได้ไงลุกแล้ว
ใช้ไม่ได้
myself เอ้ยแล้วกูต้องการรีเลือดเว้ย
ฉันว่าเขาต้องจบมันด้วยตัวฉันเองแล้วแหละ
เฮ้ยเอ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปเกตได้อยู่นะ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 
นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยอะไรวะ พอได้พอได้แล้วนี่แล้วมันคืออะไรวะ
ลบลบลบ
อุ้ย โอ้โหไม่ สะพานก็สะพานไม่ปลอดภัยสุดแล้วก็เชี่ยแล้ว
โอ้โหไม่ปลอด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  มาเด้
ยังล้มสักทีเหรอวะ ทำอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
อ๋อทำหาไปทางไหนต้องหลบเปล่าวะ
ใช่
อ๋อปลากลัวปลากลัวคือเร็วคือเร็วคือเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยป้ากลัว ขึ้นโอเคกูขึ้นแล้ว
บริเวณกูรู้
โอ้ยเกือบไปแล้วอีดีนะถ้ามึงบอกอ่ะโอ้ย
กูรู้ว่า กูเห็นแบบนี้ทีไรแบบเอ้ยทำไมมันเป็นชั้นชั้นชั้นวะอ๋อไอ้เหี้ยปลากลัวไอ้หรอว่า แล้วไงอ่ะ
The chain look weak.
เหนื่อยเหรอ
Let's break the chain. Break.
อ๋อ อ๋อตีนี่ใช่ไหม
เออตีตีมึงตีเลยมึงตีมึงตีมึงตี
อ๋อตีส้มตีส้ม
<laughs> สวย
โอ้ยตีสองครั้ง อ๋อทำใหม่โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยอุ้ยโปเกตเกือบไปแล้วนี่
มันคือท่าแล้วนี่โอ้
โอ้
มาหาหน้าไปทางไหนระวังด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงขึ้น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 
โอ้ทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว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  อย่าตกนะ อุ้ย
แค่ขึ้นชั้นสามก็แค่ขึ้นมาถึงขั้นที่สามก็พอได้แล้วเอาเฮียคราวนี้ไม่จมมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไปไปไป break break the chain break the chain บทเดิมเหรอ <laughs> บทเดิมเหรอ บทเดิมเหรอ
เอ้ยต้องตีต้องตีโอ้ ต้องตีอันที่มันกำหนดหรือเปล่าวะ
ใช่
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ต้องเตียนที่มันกำหนดเว้ยเอามันกำหนดอันนู้นเหรอ ตีตีตี ทำไมกูต้องนอกบทตลอดเลยวะ โอเคโอเค เฮ้ยชึบ
โอ้โห
ไม่ได้แดกเฮ้ย ออกมา
ไปแรกกูแล้ว
โอ้เฮ้ยโอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย
โอ้
เออ
โอ้ย
<laughs> โปเกตเดท
นะครับ ไม่เร็วเกิน อะไร
โอ้ยเสียดายโอ้อะไรวะแทนที่มึงจะได้ อยู่ต่อโอ้อะไรวะ
ไปไง เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน
อ่ะ
ไม่ปิดวันนี้ยัง โอ้ย ตาเลย
โอ้โปเกตตาลเลยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ไปเป็นไงบ้าง ตาเลย
กู easy อยู่กู easy อยู่ I am easy game เชนไหน
แม่งไอ้ตรงสีดำๆแม่งแบบแม่งคือแม่งแบบแม่งลงมาเร็วเกินเว้ยเข้าใจปะแม่งลงมาเร็วเกิน
จริงไอ้เหี้ยจริงจริง
เออ ก็ถ้าเกิดอยากจะรู้ฉากจบก็ไปดูที่ช่องไอ้คิงเนเวอร์รู้แล้วกันนะเดี๋ยวผมโปรโมทให้นะตอนนี้ผมก็ตาย
อ่าฮะ
แล้ว
Thank you มาก
ขอปิดคลิปเนี่ยครับผมสวัสดีครับ
<laughs> บาย
อ่ะ
เออโอเคกลับมาดูของเราต่อดีกว่าเอาเฮ้ยยังไม่ตายเออ เอาบอสตกไปแล้วยังไม่ตายเอออาชีพหายแล้ว อ่าฮะ
Render คลิป
เฮ้ยโอ้สายฟ้าสีเขียวผ่าลงมาจากท้องฟ้ากันหรืออะไรกัน โอ้ เจ๋ง โอ้กลับมามีสีสันเหมือนเดิมแล้วไง
เอาตีเอาคาบอสได้เหรอ
เออฆ่าได้แล้วเว้ยกู easy game โอ้โหตัวละครมึงก็เปลี่ยนหน้าเร็วเกิน อิงผู้นี้ประสบความสำเร็จ เอากลับมาที่ล็อบบี้เลยเหรอ I did it ไม่ใช่ล็อบบี้ไม่ใช่ล็อบบี้ กลับมาที่บ้านIris อะไรวะอ่านไม่ทัน and I am back at the daycare ได้ดาบเท่ๆมาด้วย Sarah must be here
คลิปไปดูคลิปก่อน
นี่ไงซาร่ามาแล้ว อาลู แล้วเหลือกูคนเดียวโอ้โห โอ้ my thanks goodness you are all safe all here เลยเหลือกูคนเดียวเนี่ย ซาร่า we defeat the monster กูทิ้งดาบได้ปะ ทิ้งไม่ได้ปะ Where did you go? What did the monster do to you? There are a lot to explain. Let's head inside and I'll tell you about that. โอ้โหกูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไง
แล้วกำลังดูคลิปอยู่
กูว่าแล้วไง โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ก็ดูกันสนุกไหมฮะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับบ๊าย